Amarinbooks Podcast.
อาทิตย์ละเล่ม Podcast เล่มนั้นก็ดี เล่มนี้ก็น่าสนใจ แนะนำหนังสือน่าอ่านประจำสัปดาห์กับผม อาทิตย์ ธรรมชาติ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาทิตย์ละเล่ม Podcast นะครับ EP นี้ EP ที่ 4 แล้วนะฮะ กลับมาเจอกันอีกครั้งทุกวันอาทิตย์ครับ ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับ ทุกช่องทางของ Amarin Book Podcast นะครับ Spotify SoundCloud YouTube แล้วก็ Podbean นะรวมถึง Facebook Fanpage ด้วยนะครับ อยู่ผมอาทิตย์ ธรรมชาติครับ สัปดาห์นี้ฮะเป็นสัปดาห์ที่ผมยิ้มออก แล้วก็ค่อนข้างสบายใจกับการอ่านหนังสือเล่มนี้มากๆเลยนะ แล้วผมเชื่อว่ามันเป็นหนังสือที่ส่งพลังงานดีๆ ให้กับคนอ่านได้ คือถ้าคุณกำลังมองหาหนังสือที่เอาไปนั่งอ่านในวันสบายๆ จิบกาแฟจิบชาตามรสนิยมความชอบของคุณนะเนาะ หรือจะนั่งฟังเพลงคลอเบาๆสบายๆ ก็เหมาะ หรือจะ ยกไปนอกสถานที่ทะเล น้ำตก หรือจะอยู่เอนบนโซฟาเล่นๆในบ้านหนังสือเล่มนี้เหมาะมาก แล้วมันไม่ได้ทำหน้าที่แค่ความบันเทิงนะ มันสามารถมอบพลังงาน แล้วก็แง่คิดบางอย่างให้กับคุณได้ ซึ่งมันเหลือเชื่อมันเกินกว่าที่ผมคาดหวังไว้พอสมควรเลยนะฮะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งไม่มีวางขายครับ เขียนโดยยาสึชิ คิตากาวะนะฮะ แปลโดยหนึ่งฤทัย ปราดเปรียวจากสำนักพิมพ์ piccolo นะครับ เอาเรื่องแรกก่อน หนังสือเล่มนี้ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าตอนแรกผมคาดหวังว่าจะเจอแค่เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร2คนหรืออาจจะหลายๆคน แล้วก็มีความรัก มีความงดงาม มีมวล มีกลิ่นบรรยากาศบางอย่างที่ ก็อิ่มเอมตามธรรมชาติตามปกติไปด้วย packaging ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่มันห่อหุ้มอยู่นะ มันชวนให้รู้สึกแบบนั้น แต่ปรากฏว่ามันเซอร์ไพรส์มากๆเลยเว้ยคุณ คือเมื่อผมลงลึกเข้าไปอ่านไปตามไป ปรากฏว่ามันเจอหลายสิ่งหลายอย่างมากกว่านั้นน่ะ มันมีความรู้สึกดีๆ มันมีแง่คิดประสบการณ์ มันมีมุมมองทางจิตวิทยา หรือมันมีวิธีการ มันมีแว่นตาการมองโลกในแบบที่ไม่ว่าใครมาอ่านมันจะหยิบจับประโยชน์ไปใช้ได้ ไม่ใช่แค่เรื่องแต่งนะ แต่มันเป็นตะกอนที่เป็นตะกอนมีประโยชน์อ่ะผมว่าเหมาะกับทุกๆคนในการอ่านนะครับผมเกริ่นก่อนละกันหนังสือเล่มนี้ขายได้ไปประมาณ 120,000 เล่มในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ได้รับความนิยมมาก มีคนรีวิวเยอะมากๆว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับวัยรุ่น เหมาะกับคนที่เติบโตเพื่อที่จะไปเป็นผู้ใหญ่ หรือเหมาะกับคนที่กำลังหลงทางตามหาบางสิ่งบางอย่าง หรือหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ แล้วพอผมอ่าน ผมรู้สึกแบบเดียวกันเว้ยใช่ใช่หนังสือเล่มนี้มีศักยภาพในการทำแบบนั้นจริงๆนะฮะเรื่องย่อของมันเนี่ยมันเป็นเรื่องเรียบง่ายมากพวกคุณมันเกิดขึ้นในเมืองเมืองหนึ่งในชานเมืองในชนบทของญี่ปุ่นเป็นเรื่องที่เกิดในร้านหนังสือแล้วก็ละแวกใกล้เคียงนะครับ พระเอกของเรื่องคือโยสุเกะโยสุเกะเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มวัย 17 ปีที่ไม่ได้มีความฝันไม่ได้มีความหวังไม่ได้มีแรงบันดาลใจในการมีชีวิตเหมือนเด็กหนุ่มทั่วๆไปตามสมัยนิยมของญี่ปุ่นในยุคนั้นคุณลองจินตนาการดูถ้าเป็นเด็กหนุ่มญี่ปุ่นในหลายๆปีก่อนหน้านี้เขาจะอยากไปโคชิเองโคชิเองมันคือเบสบอลมัธยมปลายที่เป็นเหมือนจุดศูนย์รวมจิตใจหรือมี inter high แบบบาสเกตบอลคือมันประมาณนั้นหรือว่าบางคนก็อาจจะอยากจะไปเป็นคุณพ่อหรือตั้งใจเรียนสอบโทไดหรืออะไรให้ได้อะไรเงี้ยแต่โยสุเกะไม่มีสิ่งนั้นชีวิตของโยสุเกะอยู่ในร้านหนังสือของคุณพ่อด้วยกิจการที่บ้านเนี่ยเป็นร้านหนังสือเล็กๆแล้วก็อยู่แบบนั้นอ่ะแบบทั้งจำใจและเต็มใจในเวลาเดียวกันที่ผมใช้คำแบบนี้เพราะว่าคือโยสุเกะจำใจต้องอยู่เพราะว่าเขาไม่มีอะไรอย่างอื่นให้ทำเขาต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้สึกอยากจะไปทำมากนักหรือไม่ได้มี passion ในเรื่องนั้นน่ะแต่มันเป็นหน้าที่ของลูกอ่ะในเมื่อเป็นธุรกิจของพ่อเขาก็จำใจที่ต้องอยู่แล้วก็ดูแลกิจการตรงนี้ใช่ไหมนั่งเฝ้าเก๊ะว่างแนะนำหนังสือหรือไม่แนะนำหนังสือมากจริงๆตัวยูสุเกะเป็นคนไม่อ่านหนังสือไม่ได้ชอบอ่านในขนาดนั้นแม้คุณพ่อแนะนำให้อ่านนั่นนี่เขาก็ไม่ได้อ่านอย่างเงี้ยจำใจต้องอยู่เพราะหน้าที่ของการเป็นลูกแต่ในขณะเดียวกันก็เต็มใจไปในเวลาเดียวกันเพราะว่าก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ การทำตัวให้มีประโยชน์ไม่ถูกผู้ใหญ่ว่าไม่ถูกผู้ใหญ่ตำหนิก็คือก็ต้องทำงานไงมันก็เลยเต็มใจทำไปเพราะว่าถ้าเกิดตัวเองไม่ทำสิ่งนี้แล้วเลือกไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกไปโลดเต้นไปเล่นไปนั่นไปนี่อะไรเงี้ยก็อาจจะถูกตำหนิได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทั้งความจำใจและความเต็มใจมันหลอมรวมอยู่ในยูสุเกะทำให้ยูสุเกะต้องอยู่ในร้านหนังสือแห่งนี้เขาก็ดูแลร้านไปครับทำหน้าที่ของเขาไปบางครั้งก็โกหกคุณพ่อแบบผ่านๆไปว่าอ่านหนังสือไปบ้างแล้วตอนกลางคืนอะไรก็ว่าไปแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้ทำมันอย่างจริงจังนะแต่ชีวิตของยูสุเกะเปลี่ยนไปครับเมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในร้านผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าฮารุกะนั่นคือรักแรกของยูสุเกะเป็นรักแรกพบอะเธอสวยมากแล้วเธอตามหาหนังสือเล่มหนึ่งก็มาบอกยูสุเกะว่าโอเคอยากช่วยหาหนังสือเล่มนี้ให้หน่อยซึ่งแน่นอนแหละครับเด็กหนุ่มคนหนึ่งกับผู้หญิงสาวที่ตัวเองรู้สึกว่าสวยมากขนาดนั้นแล้วก็ประทับใจขนาดนั้นยูสุเกะยอมทำทุกอย่างเพื่อจะหาหนังสือให้กับเธอและเฝ้ารอให้เธอมาแต่โยสุเกะไม่รู้เลยครับว่าการเข้ามาของผู้หญิงคนนี้ทำให้ชีวิตของเขาอะเปลี่ยนไปตลอดกาลในแบบที่ตัวเขาเองก็นึกไม่ถึงมาก่อนว่าความแห้งแล้งของชีวิตนั้นมันจะถูกเติมเต็มด้วยหยดน้ำบางสิ่งบางอย่างที่ตัวฮารุกะเอามามอบให้เขาชุ่มชื่นและมีชีวิตอยู่ต่อไปได้นี่คือเรื่องย่อเห็นไหมฮะว่ามันค่อนข้างจะธรรมดาสามัญแล้วก็ ก็ผู้ชายกับผู้หญิงวัยรุ่นเจอกันในร้านหนังสือประทับใจกันแล้วก็น่าจะจบหรือว่าน่าจะไปแบบโอเคชิงรักหักสวัสดผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆนานาก่อนจะไปรักกันในตอนท้ายหรือจากกันในตอนท้ายแยกกันเติบโตอะไรก็ว่ากันไปมันน่าจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมแต่มันไม่ใช่เว้ยคุณเอาเฉพาะแค่เรื่องย่อประมาณนี้ก่อนนะก่อนที่จะไปพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจที่อยากจะ list ไหมคุณลองคิดพร้อมๆกันหรือว่าเก็บเป็นประเด็นที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้ผมขอแนะนำตัวละคร2ตัวนี้คือทั้งตัวโยสุเกะมันเป็นภาพแทนของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งจริงๆที่เอาจริงๆก็ฉันไม่รู้จะทำอะไรหรือแม้กระทั่งการที่เราอยู่ในประเทศบางประเทศหรืออย่างประเทศนี้ที่เราอาจจะไม่ได้มีความฝันความหวังจินตนาการหรือเราไม่รู้จะไปทำอะไรมากมายไปกว่านี้สักเท่าไหร่ มันก็เป็นภาพสะท้อนแสดงแบบนั้นและเขาก็เป็นมันได้อย่างสมเหตุสมผลมีตัวตนอยู่จริงๆตัวผู้เขียนเขียนตัวยูสเกะออกมาได้ค่อนข้างกลมในมิติของความเป็นตัวละครนะครับแต่ที่ผมประทับใจมากๆก็คือตัวฮารุกะสวยทะลุตัวหนังสือมากคือเราแน่นอนอ่ะการธรรมชาติของการอ่านหนังสือเราจะไม่เห็นหน้าเห็นตาถูกไหมยกเว้นจะมีภาพประกอบอะไรเงี้ยแต่ว่าฮารุกะสวยทะลุตัวหนังสือจริงๆเธอมักจะมาในชุดเดรสสีขาวกับบรรยากาศที่สดใสสว่างมีคำบรรยายท่อนหนึ่งที่ผมถึงกับจดเอาไว้เวลาที่ตัวผู้เขียนเขาบรรยายตัวฮารุกะเนี่ยเขาบอกว่าหญิงสาวคนนั้นสวยเกินกว่าจะยืนอยู่ในร้านนี้กลางฤดูร้อนแท้ๆแต่ผิวเธอก็ยังขาวจนใสผมไม่เคยเจอผู้หญิงที่มีกลิ่นอายแบบนี้มาก่อนเขาไม่ได้บรรยายรูปลักษณ์หน้าตานะว่าจมูกโด่งตากลมผมยาวหรืออะไรเงี้ยแต่เขามาเป็นมวลอ่ะบรรยากาศของความสวยที่มันปกคลุมในรอบร้านที่ตัวเธอปรากฏตัวขึ้นมาเงี้ยหลังจากนั้นก็จะบรรยายต่อไปเรื่อยๆผมว่าทำไมตัวละครนี้สวยจังนะตัวฮารุกะเนี่ยก็มีนิสัยทั้งชอบพับกระดาษโอริกามิหรือว่าเป็นผู้หญิงที่มีความลับเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างบริสุทธิ์สดใสคือเชื่อฟังแล้วก็มีพ่อเป็นไอดอลมีอะไรต่างๆนานาซึ่งมันตรงข้ามกับตัวโยสึเกะอยู่พอสมควรคือโยสึเกะเนี่ยลอยไปตามกาลเวลาผ่านไปวันๆสอบเข้ามหาลัยก็ไม่รู้จะสอบเข้าอะไรเลยอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีอนาคตอ่ะยังไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรต่อก็เฝ้าแต่ร้านหนังสือของพ่อไปวันๆตัวละคร2ตัวนี้ด้วยความที่มันมีความแตกต่างกันแต่มันมาเจอกันในจุดที่ใช้คำว่าแหว่งวิ่นเปี่ยวคว้างด้วยกันทั้งคู่ในทางความรู้สึกของการเติบโตเปลี่ยนผ่านจากเด็กไปเป็นผู้ใหญ่มันเลยทำให้ทั้งสองตัวละครนี้คลิกกันแล้วก็พัฒนาเติบโตไปด้วยกันนำไปสู่เรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะ โอเคผมเล่ามาประมาณนี้คุณก็คงจะพอเห็นภาพเห็นกลิ่นบรรยากาศว่าคุณจะได้รับอะไรจากงานชิ้นนี้เนาะแต่ว่าความลึกหรือว่าประเด็นอื่นๆที่มันเป็นสาระที่สอดเข้ามาในแก่นของเรื่องนี้มันดันทรงพลังมากๆเลยอ่ะชวนเอาไปใช้ประโยชน์ต่อจริงๆนะครับผมลิสต์ออกมาว่าความดีความงามหรือจุดที่ชวนคุยต่อคิดต่อ หลังจากที่คุณอ่านเล่มนี้แล้วหรือคุณยังไม่อ่านเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างผม list มาได้ประมาณ 6-7 ประเด็นนะฮะเรื่องแรกเนี่ยแน่นอนแหละด้วยความที่มันเป็นหนังสือที่ออกแบบได้สวยงามนะครับตัวภาพปกมีร้านหนังสือเป็นส่วนประกอบผมว่ามันคือความโรแมนติกเบาสบายในแบบที่คนรักการอ่านด้วยกันจะรู้กันว่าโอเคถ้าเป็นเรื่องราวในร้านหนังสือฉันต้องชอบแน่ๆเลยถูกออกแบบแล้วก็มีคำโปรยมีอะไรต่างๆที่ประกอบกันมาแล้วมันชวนให้หนอนหนังสือหยิบมันขึ้นมาอ่านเขาบอกว่าหนังสือสักเล่มหรือใครสักคนที่ทำให้เราเลิกหลงทางนี่คือคำโปรยของเขานะมัน หนังสือสักเล่มใครสักคนที่ทำให้เราเลิกหลงทางเราหลงทางอยู่หรือเปล่าและหนังสือสักเล่มนั้นมันทำอะไรกับเราและใครสักคนมันทำอะไรกับเราอันนี้คือความน่าสนใจและอย่างที่บอกพอมันสวยงามเราก็คาดหวังว่ามันจะอยู่กับเราในวันสบายๆอ่ะมันเลยชวนให้หยิบนะผมคิดว่าคุณตัดสินใจไม่ยากในการหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะครับราคามันแค่225 บาทเองใช้เวลาอ่านเต็มที่ผมก็ว่าวันนึงก็จบนะหรือถ้าเกิดคุณมีเวลานั่งอ่านสบายๆครึ่งวันก็อาจจะจบแล้วนะครับอันนี้คือจุดแรกที่คิดว่าน่าสนใจแล้วก็ตัดสินใจไม่ยากนะสำหรับคุณนะจุดที่2พอเรื่องราวมันเกิดในร้านหนังสือผมว่าธรรมชาติของคนที่ชอบการอ่านชอบหนังสือเนี่ยเกือบน่าจะ 99% น่ะหลงใหลร้านหนังสือด้วยกันทั้งนั้นนะเพราะว่าร้านหนังสือมันมีเสน่ห์แล้วเรื่องนี้ก็นำภาพบรรยากาศของการเป็นร้านหนังสือของคุณพ่อของยูสุเกะเนี่ยออกมาได้แบบโอ้น่าไปเยือนจังคุณลองจินตนาการดูว่าเคาน์เตอร์อยู่ด้านในสุดเป็นร้านโปร่งๆมีชั้นไม้แล้วก็มีหนังสือวางพอมองทะลุออกไปจากเคาน์เตอร์ที่เป็นลิ้นชักคนขายเนี่ยก็จะตรงกับประตูพอดีบริเวณด้านหน้าก็มีหนังสือ decorate อยู่ใช่ไหมครับก็จะเป็นร้านถ้าเกิดคุณจินตนาการถึงร้านแบบญี่ปุ่นออกมันจะประมาณนั้นนั่นแหละก็ค่อนข้างมีแสงที่ปลอดโปร่งโล่งสบายเหมาะเอื้อกับการอ่านและที่สำคัญคือจุดของความเป็นวัฏจักรวงจรของวงการสิ่งพิมพ์ในยุคนั้นจนถึงต่อเนื่องมาปัจจุบันเนี่ยมันทำให้คุณอินได้ไม่ยากเลยเพราะว่าร้านของคุณพ่อยูสุเกะเนี่ยเขาอยู่มานานใช่ไหมจนวันนึงมีร้าน chain store มาเปิดใกล้ๆตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นมีจำนวนหนังสือที่มากมายมหาศาลมีเครื่องเขียนมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่เหมาะกับการเข้าไปแล้วเลือกซื้อเลือกหยิบเลือกจับมากกว่าเนี่ยคนก็ไหลไปร้านของคุณพ่อยูสุเกะก็ต้องปรับตัวใช่ไหมปรับตัวมาจนถึงจุดที่โอเคฉันจะไม่ทำเหมือนเขาแล้วฉันจะไม่ขายเหมือนเขาฉันจะเป็นร้านเล็กๆที่ใส่ใจในแบบ Reader Secret ด้วยการจะเข้าใจกัน มีทั้งการจองหนังสือล่วงหน้ามีการสั่งมีการดูแลมีการเสียบโน้ตมีการเลือกหาหนังสือที่เหมาะตรงกับรสนิยมของคนที่เป็นเจ้าของร้านกับคนแถวนั้นเอาไว้รวมไว้ด้วยกันคือถึงขนาดมีคำกล่าวว่าเมื่อไปหาร้านพวกนั้นไม่ได้แล้วไม่รู้จะไปที่ไหนก็ต้องมาที่นี่เพราะมีหนังสือที่คุณจะตามหาอยู่อย่างแน่นอน มันเป็นความน่ารักในแบบที่คนอินร้านหนังสือหรือคนชอบอ่านหนังสือจะรู้สึกซึ่งผมว่ามันเป็นจุดเด่นมากถ้าเกิดคุณได้อ่านคุณจะนึกภาพตามออกแล้วก็อยากจะไปเยือนร้านนี้สักครั้งในชีวิตหรือเผลอๆไม่แน่อยากจะมีร้านแบบนี้เป็นของตัวเองบ้างเนี่ยนะครับจุดที่3ฮะคือผมก็มีพูดหยอดๆไปบ้างแล้วว่าหนังสือเล่มนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าการเจอคนสักหนึ่งคนหรือการได้อ่านหนังสือดีๆสักหนึ่งเล่มเนี่ยบางครั้งมันเปลี่ยนชีวิตเราได้และมันมีอิทธิพลต่อเรามากถ้ามันมาในจังหวะที่เหมาะสมถูกต้อง ในจังหวะที่เรากำลังมองหาอยู่ผมเชื่อว่าคุณที่เป็นคนอ่านหรือกำลังฟังอยู่เนี่ยก็คงจะรู้สึกแบบเดียวกันว่ามันเคยมีนะหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตฉันหรือบางครั้งฉันรู้สึกว่าทำไมหนังสือเล่มนี้เพิ่งมาในตอนนี้วะทำไมเพิ่งมาในจังหวะนี้ที่ฉันโตไปถ้าเกิดมาตอนนั้นน่าจะดีกว่านี้หรือทำไมคนคนนี้ไม่เข้ามาในจังหวะนั้นจังหวะนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้ามันมีหรือมันเจอในจังหวะที่ใช่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้นะแล้วก็การที่ยูสุเกะได้เจอกับฮารุกะในวันนั้นมันทรงอิทธิพลต่อตัวยูสุเกะมากๆมันถึงขนาดเปลี่ยนชีวิตของยูสุเกะได้แล้วมันน่าอิจฉามากๆเลยนะใช่ไหมครับผมรู้สึกแบบนั้นนะและใช่แต่ว่ายูสุเกะจะได้ประโยชน์จากฮารุกะเท่านั้นนะตัวฮารุกะก็ได้ประโยชน์จากยูสุเกะเช่นเดียวกันมันคือการเติบโตของวัยรุ่น2คนที่ต่างเติมเต็มซึ่งกันและกันมันเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับประเด็นที่4ก็คือว่าผมชอบความเป็น coming of age บางสิ่งบางอย่างในตัวละครแล้วก็ในตัวเรื่องนี้ด้วยแง่คิดที่ฮารุกะเอามามอบผ่านทั้งสิ่งที่เธอตั้งใจและไม่ตั้งใจให้กับยูสุเกะมันเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวละครนี้ในแบบที่ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างแท้จริงมันคือการเติบโตจริงๆนะข้อที่5หนังสือเล่มนี้เล่าด้วยภาษาที่เรียบง่ายมากต่อให้คนที่ไม่อ่านหนังสือเข้มข้นมากนักหรือว่าไม่ได้มีประสบการณ์การอ่านแบบผ่านมายาวนานหรืออาจจะเป็นกลุ่มอายุที่น้อยลงมาหน่อยก็อ่านหนังสือเล่มนี้ได้สบายเพราะว่าเล่าด้วยภาษาที่เรียบง่ายโปร่งสบายเรียบเรียงในแบบที่ไม่ได้ซับซ้อนเข้าใจได้ทุกบรรทัดหรือแม้กระทั่งสัญญาที่ใส่เข้าไปหรือแม้กระทั่งบางสิ่งบางอย่างที่ถูกเคลือบที่ต้องผ่านการแกะออกทีละชั้นทีละชั้นแล้วเข้าไปสู่การเอาแก่นออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากด้วยมันเหมาะมากๆเลยที่ใครจะอ่านได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็อ่านได้แบบสบายๆไม่ติดขัดนะอันนี้คือจุดหนึ่งนะส่วนจุดที่ใหญ่ที่สุดที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดเด่นมากๆเลยแล้วก็เซอร์ไพรส์มากว่ามันมาแอบซ่อนอยู่ในหนังสือแบบนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้รับในตอนแรกที่ตัดสินใจอ่านก็คือมันคือแง่คิดที่ตัวฮารุกะเรียนรู้มาจากผู้เป็นพ่อและผ่านการอ่านหนังสือเล่มแล้วเล่มเล่าทั้งจากที่ตัวเธออ่านเองแล้วก็ตัวคุณพ่อแนะนำและนำมาถ่ายทอดสู่ยูสุเกะแล้วปรากฏว่าคนอ่านเนี่ยพวกเรากลับได้ประโยชน์ไปด้วยโดยอัตโนมัติบางคนถึงขนาดบอกว่ามันเป็นหนังสือ how to ในคาบของงานวรรณกรรมซึ่งพอคุณได้ยินคำว่า how to บางคนอาจจะเบะปากใช่ป่ะแต่คุณอย่าไปรังเกียจมันมันคือ practice บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นประโยชน์แล้วถ้าเกิดคุณคิดตามในหลายๆจุดหลายๆมุมคุณสามารถปรับใช้กับชีวิตได้ผมยกตัวอย่างดีกว่าหนังสือเล่มนี้ในช่วงแรกๆเนี่ยหลังจากที่คนสองคนนี้ไปเดทกันเขาแข่งกันทำ list ที่เรียกว่า life ที่แปลว่าชีวิตนะฮะก็คือ list ของชีวิตเนี่ยลองเขียนสิ่งที่ชอบที่สุดชอบมากๆชอบอยากเป็นอยากมีอยากได้อยากเติบโตไปสู่สิ่งนั้นเข้ามาในหนึ่งเขียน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 ไปให้เยอะที่สุดให้เต็มบรรทัดแล้วก็มี list ที่2ขึ้นมาว่าแล้วจะทำอย่างไรให้ได้สิ่งนั้นไปจนถึงว่าเรื่องราวของแง่คิดเกี่ยวกับพวกเรื่องของการตีความสกุลเงินเยนในญี่ปุ่นปกติเวลาเราบอกว่าคำว่าเยนมันอ่านว่าอะไรผมก็เยนก็คือเยนก็คือเงินเหมือนแบบไทยอ่านว่าบาทก็คือบาทแต่ในหนังสือเล่มนี้บอกว่าคำว่าเยนมันสามารถเขียนหรือเข้าใจมันได้ว่ามันคือคำว่าขอบคุณสมมติสิ่งนี้ราคา180เยนคุณไปกินอาหารราคา180เยนแต่ถ้าคุณเรียกมันอีกแบบนึงมันคือ180คำขอบคุณก่อนที่จะมาเป็นอาหารจานมันคือ 180 ครับคำขอบคุณ เพราะคุณต้องขอบคุณใครบ้าง ก่อนที่จะเป็นอาหารจานนี้คุณต้องขอบคุณ ถ้าเกิดใช้คำแบบ cliché หน่อยขอบคุณชาวนา ขอบคุณคนเลี้ยงหมูก่อนจะเป็นข้าวผัด ขอบคุณพ่อครัวขอบคุณนั่นขอบคุณนี่แต่ว่าคุณต้องอย่าลืมว่าตัวละคร2ตัวนี้คือวัยรุ่นที่เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงสิ่งนี้มาก่อนมันทำให้อาหารจานนั้นของเขามีคุณค่ามากขึ้น รวมไปถึงว่าค่าแรงสมมุติว่าในระยะเวลา1เดือน1ปีอย่างเงี้ยคุณต้องการเงิน10ล้านเยนแล้วคุณก็มานั่งคำนวณหาระยะเวลาในการทำงานเพื่อจะให้ได้เงิน10ล้านเยนมันก็จะดูเหนื่อยหนักมากมายมหาศาลและไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะครบ10ล้านเยนแต่ถ้าคุณเปลี่ยนว่าคุณอยากได้คำขอบคุณ10ล้านครั้งอะไรเงี้ยบางครั้งมันอาจจะง่ายกว่าก็ได้เพราะว่ามันคือการทำเพื่อผู้อื่นแค่นี้คุณก็ได้คำขอบคุณกลับมาแล้วหรือแม้กระทั่งอีกบางแง่มุมอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างบางส่วนนะคุณต้องไปอ่านเองแล้วคุณจะรู้สึกอะแต่มันไม่ได้มาทื่อตรงในแบบที่ผมพูดแบบนี้อย่างเช่นเรื่องว่าเคยเข้าใจว่าสมมติคุณอยากเป็นนักเบสบอลนั้นคือเป้าหมายในชีวิตคุณคือการเป็นนักเบสบอลแต่จริงๆแล้วอะการเป็นนักเบสบอลไม่ใช่เป้าหมายเว้ยมันคือหนทางไปสู่ความสุขที่คุณอยากจะมีอยากจะเป็นจริงๆอ่ะพูดแบบนี้ก็อาจจะหมายความว่าคุณอยากจะมีเงินทองใช่ไหมคุณอยากจะมีชีวิตที่มีชื่อเสียงคุณอาจจะมีอยากจะมีคนมาห้อมล้อมคุณอาจจะอยากมีเงินที่จะซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรผ่านเบสบอลเท่านั้นเพราะฉะนั้นบางแง่คิดในหนังสือเล่มนี้บอกว่าอย่ามองว่าพาหนะเป็นเป้าหมาย ให้มองว่าเป้าหมายจริงๆคืออะไรแล้วก็เลือกพาหนะให้ถูกกับการไปถึงเป้าหมายนั้นซึ่งคุณอาจจะไปถึงก็ได้หรือไปไม่ถึงก็ได้มันอยู่กับว่าคุณเลือกพาหนะอะไรแล้วคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากน้อยขนาดไหนเหมือนคุณอยากไปเชียงใหม่เนี่ยในเรื่องใช้บอกว่าอยากไปฮอกไกโดเนี่ยซึ่งการไปฮอกไกโดไปได้ทั้งเครื่องบินใช่ไหมถ้าเครื่องบินคืออาชีพนักเบสบอลฮอกไกโดคือชีวิตที่มีความสมบูรณ์อย่างที่ว่ามีชื่อเสียงมีเงินทองที่สุดแล้วเราอาจจะไม่ต้องไปผ่านเบสบอลก็ได้ถ้าคุณมีศักยภาพไม่พอคุณอาจจะไปผ่านรถคุณอาจจะไปทำธุรกิจคุณอาจจะเดินเท้าไปคุณอาจจะว่ายน้ำไปหรือที่สุดคุณก็อาจจะไปฮอกไกโดได้ก็ได้อันนี้คือสิ่งที่ซ่อนและแฝงในหนังสือเล่มนี้ตลอดซึ่งในระหว่างที่เดทกันน่ะในระหว่างที่สัมพันธ์กันน่ะมันจะผุดมันจะแทรกขึ้นมาแล้วอย่างที่บอกอ่ะถึงขนาดที่มีคนแนะนำว่ามันเป็นหนังสือที่เหมาะกับวัยรุ่นแล้วก็คนที่กำลังตามหาความหมายบางสิ่งบางอย่างหรือคนที่กำลังหลงทางอยู่ถ้ามอบเรื่องนี้ไปบางทีคุณอาจจะเจอสิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็ได้ แล้วก็ข้อสุดท้ายผมว่ามันเกี่ยวพันกับข้อที่ผมว่าคือมันเหมาะกับการเป็นหนังสือสำหรับของขวัญมากๆคือคุณสามารถมอบหนังสือให้กับคนที่คุณรักคุณปรารถนาดีหรือแม้กระทั่งคนอีกรุ่นหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่รู้จะสื่อสารกับเขาอย่างไรแต่คุณอยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาอ่ะเรื่องนี้มันทั้งอ่านสนุกแล้วก็มันก็แฝงบางสิ่งบางอย่างที่แล้วแต่คนจะไปกระเทาะเปลือกออกมาแล้วหยิบไปใช้ประโยชน์ได้ตามแต่ความรู้สึกของคุณหรือประสบการณ์ของคุณได้แบบที่มันไม่เหมือนกันหรือบางทีอาจจะเหมือนกันก็ได้หนังสือเล่มนี้มีศักยภาพแบบนั้นนะคือโดยรวมผมสรุปทุกสิ่งทุกอย่างผมบอกได้ว่ามันเป็นหนังสือที่อ่านสบายในวันที่สบายๆหรือแม้กระทั่งในวันที่คุณกำลังตามหาความหมายหรือบางสิ่งบางอย่างของชีวิตอยู่คุณอ่านมันไม่ยากแต่คุณจะได้สิ่งที่เป็นประโยชน์กลับไปใช้ กับตัวเองแม้กระทั่งคนที่อายุประมาณผม30จะ40แล้วนะผม30กลางๆอะไรเงี้ยผมยังรู้สึกว่าแม้จะเป็น message บางสิ่งบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะเหมาะกับคนกลุ่มนึงแต่เรากลับได้ประโยชน์จริงๆแล้วเอามาใช้กับชีวิตเราได้จริงๆมุมมองต่อบางสิ่งบางอย่างของเราเปลี่ยนไปไม่เพียงแต่เรื่องแต่งที่เป็นเรื่องของคนสองคนที่มีความสัมพันธ์กันและเติบโตไปด้วยกันเท่านั้นแต่มันกลับสะท้อนแสดงบางสิ่งบางอย่างสะท้อนกลับมาสู่ผู้อ่านซึ่งก็คือเราไม่ว่าคุณจะรุ่นใดก็ตามผมเชื่อว่ามันทำได้แนะนำครับเป็นถือว่าเป็นหนึ่งเล่มที่แนะนำแบบเต็มปากเต็มคำเนาะด้วยความที่มันไม่ได้หนาราคาไม่สูงแล้วก็มันอ่านง่ายแต่สิ่งที่ได้รับมันมากกว่านั้นเลยไม่รู้จะทำไมถึงจะไม่แนะนำมันนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับโอเคโดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ที่ชื่อว่าหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งไม่มีวางขายนะครับก็ลองอ่านกันดูได้แล้วกันก็เป็นเล่มที่ผมเชื่อว่าเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยนะส่วนคุณอยากจะให้แนะนำแนวอื่นๆสามารถแนะนำผมได้ในทุกช่องทางนะครับของ Amarin Book Podcast SoundCloud Spotify Podbean YouTube และ Amarin Book Fanpage นะสามารถแนะนำได้นะครับผมก็จะหยิบจับมาเล่าให้คุณฟังกันหรือว่าจะมาแนะนำกันหรือถ้าคุณอยากจะถกเถียงแลกเปลี่ยนในประเด็นใดๆเกี่ยวกับหนังสือที่ผมกำลังพูดถึงก็อย่าช้าทีครับแนะนำกันมาได้ผมยินดีเปิดรับฟังในสัปดาห์หน้าผมจะหยิบเล่มไหนมาแนะนำคุณกันอีกเพื่อให้คุณได้อ่านหนังสืออย่างน้อยอาทิตย์ละเล่มมันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราและมันทำให้นิสัยความรักหนังสือของเรายังอยู่กับเราตลอดไปวันนี้ผมลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับอาทิตย์ละเล่ม Podcast ครับสวัสดีครับ
ยังมีหนังสือน่าอ่านมากมายหลายหมวดตามความชอบของคุณ ที่สำคัญสะดวกและง่ายในไม่กี่คลิก ที่ amarinbooks.com Amarinbooks อยู่กับคุณทุกช่วงชีวิต
มหากาพย์แฟนตาซีแห่งยุคยอดขายกว่า17ล้านเล่มทั่วโลกแปลไปแล้ว37ภาษา ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ Netflix Original และเกมชื่อดังระดับโลกเรื่องราวของ Witcher Geralt และโลกอันแสนโกลาหลที่จะทำให้คนอ่านหายใจไม่ทันในทุกๆบรรทัด The Witcher วันนี้ที่ amarinbooks.com และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks